สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ สอง กรกฎาคม เวลาอัดก็ประมาณหกโมงห้าสิบนะครับ เอ่อ ตอนนี้เราเข้าสู่สภาวะการ sideway รอบใหญ่นะครับ ที่เราบอกไว้ว่าจากการที่เราวิเคราะห์ time frame day จากการที่มองเห็นโครงสร้างราคาที่มันเป็นเทรนด์เนาะ แล้วเขาเกิดอาการหลุดลงลงมานะครับ ก็ทำให้เรา bias direction ได้ไม่ชัดเนาะก็เพิ่ง change of character ครั้งเดียว กรณีถ้าอยากจะกลับตัวเป็นขาลงเราต้องหลุด low สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ถูกไหม ดังนั้นรอบนี้ใน time frame day เราจะเห็นภาพการ sideway เนาะ ซึ่งถ้ามองภาพใหญ่เราอาจจะมองภาพนี้เป็นได้หลายอันนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออาจจะมองว่าเป็นเอ่อ triple top นะครับ top หนึ่ง top สอง top สามเนาะ หลุด สามพันหนึ่งร้อย ลงมาถึงจะเป็นขาลงเนาะ ก็จะมองว่าชุดนี้เป็น correction rectangle เนาะ หลุดลงมาถึงจะกลับตัว อันที่สองก็คืออ่าเป็น barrier triangle เนาะ barrier triangle ก็จะมีด้านบนเป็น barrier เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการยก low ขึ้นไปนะครับ นี่เนาะปึ๊บ ถ้าเป็น triangle จริงเขาก็ต้องวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี่แหละนะ แล้วก็ break out เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ไม่ว่าจะ break ขึ้นหรือ break ลงก็ตามเนาะ ภาพใหญ่จะเป็นภาพนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีนี้ดูระยะสั้นบ้าง ระยะสั้นเป็นยังไง เมื่อวานนี้ เอ่อ เกิดแท่งเทียนเป็นเขียวนะครับ ปิด over ของหลายวันเลยทีเดียวนะ over ราคา open ของหลายวันเนาะ ก็เอาชนะแรงขายได้นะครับ ตรงนี้ ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าชุดนี้ สาม แท่งเนี้ยมีโอกาสเป็น Morning Star นะครับ ก็จะบอกว่า bias ฝั่งขึ้นละ แปลว่ามันกลับไปกลับมาใช่ไหม จากการที่มัน break out ได้ ลงมาเป็นแท่งแดงเต็มแท่งเนี้ย แล้วก็เกิดการ rebound ที่รุนแรงกว่าขาลงเนาะ ก็มีโอกาสที่ชุดนี้จะเป็นการบอกว่าอยากจะ rebound แล้วนะ ในภาพ day คืออยาก rebound นะครับ ส่วนวันนี้ทั้งวันยังถือว่าวิ่งอยู่ในกรอบแคบนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารอข่าวเออ non-farm หรือเปล่าเนาะ แต่ว่า เอ ดี พี non-farm จริงไม่น่าเป็นที่น่ากังวลขนาดนั้นนะครับ ส่วนอันอื่นๆที่น่าจะเป็นปัจจัยตอนนี้ก็คือเรื่องผ่านกฎหมายนะครับ ชื่ออะไรนะของคุณทรัมป์อะ One Big Beautiful อะไรสักอย่างนี่ว่า One Big Beautiful Bill เนาะกฎหมายเรื่องนี้นะ ก็เห็นว่าเมื่อวานนี้มีการอนุมัติไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะผ่าน ก็ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองไปติดตามข่าวดูเนาะ เพราะว่ามันเอ่อลดรายได้เพิ่มรายจ่ายนะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าดอลลาร์เนี่ยมันควรจะร่วงถูกไหม ถูกไหม เพราะว่าเออหนี้ก็เยอะอยู่แล้ว และยังคงจะลดรายได้เพิ่มรายจ่ายอีก ภาครัฐก็ยิ่งยิ่งเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเนาะทีนี้เป็นภาพนั้นก็กลายเป็นดอลลาร์มันน่าจะร่วงนะครับเอออารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ลงเท่าไหร่ไม่รู้ เราต้องสะท้อนรอสะท้อนจากการที่ตลาดเขา แสดงออกให้เราเห็นในรูปแบบของราคานะครับ ซึ่งถ้าดอลลาร์ร่วงเนี่ย ตอนนี้ correlation มันกลับมาตรงกันข้ามเนาะ ถ้าดอลลาร์ลงต่อก็ทองก็เด้งขึ้นนะครับ แต่ถ้าดอลลาร์เด้งนะอาจจะบอกเออรับข่าวไปแล้ว รับข่าวไปนานแล้วเนาะว่าไอ้กฎหมายตัวนี้มันออกมานานแล้วเนาะลุ้นกันแค่ว่าผ่านไม่ผ่านแค่นั้นเอง พอมันผ่านเนี่ยมันกลายเป็นว่ารับข่าวไปแล้วก็อาจจะ rebound ก็ได้นะ ถ้าดอลลาร์ rebound ทองก็อาจจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ correction นี้เป็นเป็น sideway ขนาดใหญ่แล้วกัน นี้ไปดูใน time frame ย่อยว่า time frame ย่อยเนี่ยเมื่อวานเราบอกว่าเขาขึ้นมาถึงเป้านะครับ เราไม่ควร buy แถวนี้เนาะเราก็ให้แผนไปวันที่หนึ่งเนาะแผนเป็นแบบนี้ในกรอบ time frame ระยะสั้นคือ สิบห้า นาทีนะครับ เราบอกว่าเออสองไอเดียถ้าจะ buy รอ buy สองโซนนี้เนาะสองแปดกับสามแปดนะครับสามแปดลงมาทดสอบค้างอยู่นานเลย ตอนเช้า rebound แล้วทำ high ไม่ได้นะก็ร่วงลงมาที่ สองแปด ต่อนะครับ สองแปด ตอนนี้ทำ double bottom เนาะ double bottom หมายความว่ามีโอกาสที่โซนนี้จะเป็นโซนกลับตัวขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเออทำ low แล้วไม่สามารถหลุด low ได้ถูกไหมแต่ตอนนี้ถ้าเราดูกรอบนะครับ ต่อจากเมื่อวานไปเลยเนาะถ้าเราดูกรอบเราจะเห็นว่าโครงสร้าง สิบห้า นาทีชุดนี้เนี่ยมันกลายเป็นวิ่งในกรอบนะครับ จากขาขึ้นมามี change of character ลงมาแล้วก็ทำ minor B O S อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือวิ่งอยู่ในกรอบใหญ่นะ range อยู่ที่ สามสามสองแปด ถึง สามสามสี่ห้า ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะ bias เอ่อคนที่มองขึ้นเนี่ยการที่เขาจะขึ้นไปได้ของ pattern double bottom นี้เนาะก็คือต้อง break high ได้ถูกไหมลักษณะ break high นี่คือราคาในยะในการเบรกอยู่ที่ สามสามสี่ห้า นะครับ เป็น swing high ของ time frame สิบห้า นาที ขึ้นไปยืน สิบห้า นาทีได้มีโอกาส มีโอกาสเนาะก็คือ break out ขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งของชุดนี้นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการเทรด break out แบบ double bottom เนาะอย่างนี้ก็คาดหวังด้านบนประมาณเท่าหนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังแต่ของจริงถ้าเราอยากต่อเราว่าถ้าเป็น double bottom จริง เราอาจจะรอย่อเพื่อเข้าก็ได้เพื่อจะบีบ risk reward ให้มันดีขึ้นนะครับก็จะเป็นตรงนี้ทีนี้เรามาหากันว่าถ้าอยากจะ buy ตาม pattern double bottom เนี่ย เราจะเข้าที่ไหนดี สอง ไอเดียก่อนแล้วกัน ไอเดียคือ aggressive คือจินตนาการไปก่อนเลยนะว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็น double bottom อ่าก็มาดูว่าโซนไหนน่าเข้านะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเปิดอินดี้สักตัวแล้วกันอันนี้ผมเพิ่งเขียนมาใหม่เนาะชุดนี้เป็นชุดที่ใช้ในการไฟล์ order block นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนสีแท่งเทียน fair value gap ไว้ เราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีแท่งนี้เนาะที่เป็น fair value gap ดังนั้นเนี่ยชุดข้างล่างนี้เป็น order block เนาะเราสามารถใช้เนี้ยในการหาจุดเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาจากภาพนี้เนาะเราสามารถระบุได้เลยว่าโซนที่น่าเข้า buy เนี่ยคือแถวๆนี้อยู่ตรงกลางกรอบนะครับอ่าเนี่ยที่หนึ่งนะบูอันที่สองก็คือมีโอกาสลงมาเป็น triple bottom เหมือนกัน ทีนี้ก็ได้รับที่รับที่สองรับที่สามคือหลุดเนาะถ้าหลุดลงมาเนี่ยเราอาจจะต้องมอง ชุดใหญ่ออกมาแล้วว่าถ้าไม่ใช่ double bottom เนี่ยมันจะเป็นอะไรเนาะผมจะถอยไปดูใน time frame ชั่วโมงนะครับ ถ้าหลุดชุดนี้เนี่ยมันมีโอกาส มันมีโอกาสนะ ว่าต้องวัด Fibo ชุดใหม่ครับ ลงมาชุดนี้เด้งปั๊บร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ สามสามหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นอันนี้เนาะลงมาที่รับถัดไปอ่ะแปลว่าเราหาแนวรับละสำคัญไม่น่าหลุดนะ ผมมองว่าไม่น่าหลุด หนึ่งแปด เนาะก็เป็นโซนสำหรับซื้อนะครับ นี่มันมันคนละคอนเซปต์เนาะแล้วแต่ว่าเรามองภาพอันไหนบ้าง ตอนนี้จริงๆ ถ้าคงคอนเซปต์ของ Double Bottom เนี่ยมันต้อง break high ให้ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเบรกไม่ได้เนาะกลัวว่าจะเป็นการกิน liquidity ด้านบนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้ามันย่อก่อนเนี่ยรอสัญญานะครับ การกลับตัวในโซนต่างๆ ที่เราหาไว้เนาะเพื่อคาดหวังขึ้นไปอ่ะอันนี้คือรอย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy ทั้งสามอันเนาะอันที่ สาม คือ รอเขา break out ก่อน break out ได้มันจะเป็นการ confirm เอ่อการ break out เป็น double bottom ใช่ไหมถ้า break out ขึ้นไปด้านบน มีการปิด candle เป็นแท่งสวยๆเนาะขึ้นมาเป็นแท่งสวยๆ อย่างเงี้ยเราจะมองคอนเซปต์ของการรอ break out ได้นะถ้าเป็น candle bull ถ้าเขาขึ้นมาเอามายืนเหนือ swing high สามสามสี่ห้า ได้เนาะก็จะมองว่ามันเป็นไอเดียของการ break out รอหาจังหวะในการ retrace ลงมาก็ได้เนาะถ้าขึ้นอย่างนี้แปลว่าเขาต้องทิ้ง fair value gap ชุดใหม่ ทิ้ง order block ทิ้ง demand zone ไว้ให้เราให้เราเนาะแล้วก็ไปรอย่อเข้าตรงนั้นเอาอ่ะแปลว่าราคาในยะ สามสามสี่ห้า นะเบรกได้ไม่ได้ว่ากันแปลว่าโซนเนี่ยผมมองฝั่งขึ้นซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบสัดส่วนแล้วจากรอบเดิมที่ขึ้นมารอบนี้เขาย่อมาเรียกว่าไม่ได้ย่อเยอะอะไรนะครับลองดูชุดนี้นะอืมรอ retracement ย่อมาประมาณแนว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงดีนะครับก็ถือว่าย่อยังถือว่าย่อน้อยอยู่ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นที่ test test high แล้วอาจจะย่อ sideway ก็ได้เนาะก็ยังไม่ได้มองภาพว่ามันจะวิ่งไกลอะไร อันนี้นะครับ นี้มาดูว่าเป้าด้านบนบ้าง เป้าด้านบนที่มีเป็นแนวต้านมีที่ไหน ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็น supply ที่ถูกสร้างใหม่ขึ้นมา ตรงนี้เป็นแบบอันที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนเนาะจะหาเป้านิดหนึ่งปึ๊ดลงมาถึง low นี้วัด extension ขึ้นไป ได้ไกลอยู่นะ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่ง เจ็ดสิบเจ็ด มีอันอื่น มีแนวอื่นด้วยนะ ลองไปดูนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ด คือ supply ของของ day เลยเนาะ กลาง day เลยเนาะ มีอย่างอื่นไหม มี supply ของ สี่ ชั่วโมงด้วย ก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็น่าจะมีเช่นกันนี่นะครับ นี่เนาะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แปลว่าวันนี้แนวรับแนวต้านสำคัญอยู่ที่นี่ ผมมองย่อ buy เป็นหลักนะ ส่วนเอ่อใครมอง short ก็รอสัญญาณกลับตัวในจุดที่น่าน่าเสี่ยงแล้วกันนะ เช่นคุณอยากเข้าโซนนี้เกิดแท่งกลับตัวเนี่ยก็ stop loss แคบใช่ไหมมีโอกาสที่จะย่อลงได้เยอะ ก็หมายถึงว่าวิ่งได้ได้ขาลงเยอะ risk reward คุ้มคุณอยากเสี่ยงก็เข้าตรงนี้เนาะแต่ว่าไม่ใช่เข้ากลางทางนะ อยากจะย้ำประมาณนั้น อ่าวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ เอาตรงนี้เป็นแนวทาง สำหรับเทรดวันนี้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ